นะครับมาดูวิธีการเผาถ่าน แบบใหม่นะครับ แบบใหม่ล่าสุดเลย มาดูกันว่ามันจะได้ถ่านกี่ ปุ๋ยกี่กระสอบนะครับนี่ครับ ปกติเขาจะขุดหลุมแล้วก็ เอาดินโปะ สูงๆนะครับ เป็น สูงๆเลย กลมๆอันนี้ผมขุดแบบ สี่เหลี่ยมนะครับ จำไม่ได้ว่าขุด กี่เมตรกี่เมตรนะครับ ขุดคือพอดีสังกะสีนะครับเอาสังกะสีโปะข้างบนทับไว้ข้างบนแล้วเอาดินกลบ ครับ มาดูกันว่า จะได้ถ่านกี่ปุ๋ยกี่กระสอบนะครับ ก็อยู่ที่การวางไม้ด้วยนะครับ เจาะรูนะครับเจาะรูข้างหน้าข้างหลัง รูนี้จะเป็นรูลมเข้านะครับ รูนู้นจะเป็นรูลมออกควันออกนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้ถ่านกี่ปุ๋ยกี่กระสอบนะครับ รอชมนะครับ เตา เผาดินสูตรใหม่นะครับ ลองดูนะครับ ผมก็ไม่เคยทำนะครับเนี่ย รอดูนะครับโอกาสหน้า มาดูถ่านจะได้กี่ปุ๋ยกี่กระสอบจะสวยไหมนะครับ